สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้จะมานำเสนอกระบวนท่าที่ สาม ของ Jeff Cooper นะครับ ชื่อว่า Expansion Pivots นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ากลยุทธ์เนี่ยทาง Jeff Cooper เนี่ยได้สังเกตว่าราคาหุ้นเนี่ยมักจะเทรดแถวแนวเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน แล้วเกิดการเคลื่อนไหวที่รุนแรงขึ้นนะครับ คือทั้งฝั่งขึ้นและฝั่งลงนะครับ การเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยจะไปต่อเนื่องสักระยะหนึ่งทำให้เทรดเดอร์สามารถทำกำไรจากพฤติกรรมดังกล่าวได้นะครับคำถามว่าทำไมต้องเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนะครับ เนื่องจากพวกเทรดเดอร์ฝั่งสถาบันเนี่ยมักจะใช้เป็น benchmark indicator นะครับทำให้เวลาราคาเนี่ยตัดเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าวเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขนะครับ ก็เงื่อนไขในฝั่งซื้อนะครับ แท่งเทียนมีช่วง High Low หรือค่า Range เนี่ยมากที่สุดในรอบ เก้า วันที่ผ่านมานะครับ คือเป็นแท่งเทียนที่กว้างนั่นเองนะครับ แล้วก็แท่งเมื่อวันนี้หรือแท่งวันนี้เคลื่อนไหวต่ำกว่าหรือเท่ากับระดับ ห้าสิบ เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ห้าสิบ day moving average นะครับ และเกิดการทะลุขึ้นนะครับ วันถัดมาให้ตั้งซื้อเหนือระดับ high ของของแท่งที่วันที่ break out นะครับ และตั้ง stop loss ต่ำกว่า หนึ่ง point ณ ระดับราคาปิดของวัน break out นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขในฝั่งซื้อ ส่วนเงื่อนไขในฝั่งขายก็ตรงกันข้ามนะครับ ฝั่ง short นะครับ แท่งเทียนมีช่วง high low หรือค่า range มากกว้างมากที่สุดในรอบ เก้า วันที่ผ่านมา แท่งเทียนเมื่อวานนี้หรือแท่งเทียนวันนี้เคลื่อนไหวสูงกว่าระดับ หรือเท่ากับระดับเอ่อห้าสิบ day moving average และเกิดการทะลุลง อ่า ตรงข้ามเมื่อกี้ฝั่งซื้อทะลุขึ้น ฝั่ง short ทะลุลง วันถัดมาให้ตั้งซื้อต่ำกว่าระดับ low ของวันที่ break out และขั้นตอนสุดท้ายคือตั้ง stop loss สูงกว่าระดับ หนึ่ง point ของณระดับราคาปิดของวัน break out นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการเทรดนะครับ อ่า อันนี้เป็นหุ้น ไอ บี เอ็ม นะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่ง ราคาหุ้น ไอ บี เอ็ม เทรดทะลุเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน นี่ครับ เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน เทรดเหนือทะลุเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน และก็เป็นแท่งที่กว้างที่สุดในรอบ เก้า วันที่ผ่านมา โดยนะครับ เข้าเงื่อนไขแล้วนะครับ โดยถ้าวันถัดไปนะครับ วันถัดไป ถ้าราคาเทรดเหนือระดับ เก้าสิบหกเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ high ของแท่ง breakout นี่เอง เราจะเข้าซื้อและตั้ง stop loss ที่ เก้าสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ หนึ่ง point ต่ำกว่าระดับราคาปิดของแท่ง breakout จากนั้นเนี่ยหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสอง ราคา ไอ บี เอ็ม เปิดที่ระดับ เก้าสิบหกเศษห้าส่วนแปด ซึ่งเหนือระดับ เก้าสิบหกเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับ ก็เป็นสัญญาณในการเข้าซื้อ จากนั้นเนี่ยราคาก็ขึ้นสูงไปกว่า ห้าเศษสามส่วนแปด point เลยทีเดียวนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่สองนะครับ อ่า อันนี้ราคาหุ้น New Bridge Networks นะครับ อ่า หมายเลข หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง ราคาหุ้นเทรดที่ระดับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน อ่า อันนี้เป็น เป็นเทรดที่ระดับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ หมายเลขสอง ราคาหุ้นเนี่ยทะลุเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันขึ้นมา และเป็นแท่งที่กว้างที่สุดในรอบ สิบ วัน แล้วก็หมายเลขสาม เราจะตั้งซื้อเหนือระดับ high ของแท่งก่อนหน้านะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็ขึ้นไปกว่าสอง point นะครับตั้งแต่จุดเข้าซื้อนั่นเองนะครับมาดูตัวอย่างฝั่ง short กันบ้างนะครับเอ่อ Security Dynamics Technologies นะครับ ก็เอ่อหมายเลขหนึ่งนะครับ ราคาหุ้นหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแท่งที่กว้างที่สุดในรอบ สิบ วันที่ผ่านมา จากนั้นเนี่ยเราก็ตั้ง short นะครับ เป็นเอ่อ sell stop order นะครับ ที่ระดับราคา แปดสิบสี่เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คือทาง Jeff Cooper บอกว่าหนึ่งส่วนแปดใต้ราคาปิดของแท่ง breakout ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็ลงไปกว่า สิบเอ็ด point นะครับ นับตั้งแต่จุด short นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกระบวนท่านี้นะครับ expansion pivot นั่นเองนะครับ ก็สรุปนะครับกลยุทธ์ expansion pivot เนี่ยใช้ประโยชน์จากการ break out ของเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ที่หลายคนดูใช้ดูกันนะครับ เทรดเดอร์มักเทรดในช่วงดังกล่าว สร้างโมเมนตัมในการเทรดในช่วงนั้น ถึงแม้ว่าการขึ้นลงของราคาจากกลยุทธ์ดังตรงนี้เนี่ยอาจจะไปต่อในภาพยาว แต่ว่ากลยุทธ์นี้เน้นเทรดในภาพระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ